ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมารีวิว Toxic Upgrade Titan Cameraman ครับ Hyper Upgrade Titan Speakerman เนี่ยผมยังสุ่มไม่ได้นะครับผมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นขอติดค้างกันไว้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครมีอยากให้ผมรีวิวก็สามารถส่งมาให้ผมยืมรีวิวให้กับเพื่อนๆคนอื่นดูได้นะครับ และเดี๋ยวจะมีค่าบริการให้เป็น 500 gem เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีลายเซ็น cee zaa ติดกลับไปด้วยนะครับผมเพื่อนๆแต่คลิปนี้เรามาดู Toxic Upgrade Titan Cameraman กันก่อนครับเป็น unit ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในคลิปวิดีโอเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตเนี่ยเราเคยพูดถึงกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหมเป็นแบบ splash นะครับผมขอติดค้างซอ Upgrade Titan Cameraman ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่ายังสุ่มไม่ได้บ้ามากนะครับผม 60% ผมสุ่มได้แต่ตัวนี้ อยากได้ตัวง่ายๆกับเขาบ้างไม่ได้ได้แต่ Toxic Upgrade Titan Cameraman นะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิว Toxic Upgrade Titan Cameraman กันก่อนกันละกัน damage เริ่มต้น 650 up max 9,000 ครับรัศมีการระเบิด 8 up max 14 ครับ ความสามารถพิเศษในการ slow 25%ตั้งแต่ต้นจนไปถึง up max เลยนะครับ รัศมีการโจมตี 20 up max 65 ครับ cooldown 0.25 up max 0.2 นะครับ DPS อยู่ที่ 2,600 up max 45,000 นะครับ เป็น Titan ที่น่าสนใจมากๆ มีความสามารถในการ slow แถมยังระเบิดได้อีกด้วย เป็นแบบ splash นะครับเพื่อนๆ อันนี้ดีนะ เท่าที่ผมดูจากความสามารถตรงนี้เนี่ย perfect เลยนะครับ จะคล้ายกันกับ Sinister Titan TV Man นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า Sinister Titan TV Man เนี่ยเป็นแบบ splash ก็จริงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่สามารถระบุได้ว่าความสามารถพิเศษในการ slow ของเขาเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่นะครับ เพราะว่าผู้พัฒนาเขาไม่ได้ใส่มา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องไปตัดสินกันภายใน map นะครับผมว่า Toxic Upgrade Titan Cameraman กับ Sinister Titan TV Man 2 ตัวนี้ถ้าวัดกันเนี่ย ตัวไหนจะทำความสามารถออกมาได้ดีกว่ากันนะครับ แต่เท่าที่เราดูจาก damage ตรงนี้ Sinister Titan TV Man จะทำ damage กับ DPS ได้มากกว่านะครับผมแต่ cooldown เท่ากันนะครับ 2 ตัว cooldown ในช่วงต้นเกม Sinister อาจจะเสียเปรียบแต่ว่าท้ายเกมแล้วเท่ากันนะครับ รวมไปถึงรัศมีการโจมตีด้วย Sinister Titan TV Man ก็เสียเปรียบ Toxic Upgrade Titan Cameraman ครับ เรามาดูความสามารถของเขาแบบจริงๆจังๆกันบ้างดีกว่าครับผมว่าด้านการต่อสู้เขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 2,000 ผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ Toxic Upgrade Titan Cameraman ครับ up max แล้วรัศมีการโจมตีก็น่าจะครอบคลุมอยู่นะครับผมและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมโอ้ยอย่างเท่ทุกคนดูดิเป็นการยิงเลเซอร์ออกจากหน้าอกแล้วก็ยิงปืนพิษออกไปนะครับผมเจ๋งมากเลย ปืนพิษของเขาจะ slow นะครับเมื่อสักครู่นี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตทันนะครับมีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun ด้วย แต่ว่ากันได้แค่ฮิตเดียวและฮิตต่อมาหลับนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดนะครับผมอาจจะต้องอัปเกรดก่อนนะเพื่อนๆอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2ใช้เงิน 3,000 นะครับเดี๋ยวช่วยกันสังเกต character ของเขาด้วยนะในระหว่างที่ผมอัปเกรดเนี่ยว่ามีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอัปเกรดเป็นเลเวล2มานะครับเขาก็จะมี jetpack เพิ่มเข้ามา แล้วก็หัวเขาเนี่ยก็จะมีด้านบนตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆอัปเกรดจากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้เงิน 5,000 ครับผมอัปเกรดเป็นเลเวล3นะครับก็จะมีเหมือนกับปืนผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนหรือเปล่านะเพื่อนๆตรงหัวกล้องเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเห็นไหมเพิ่มเข้ามานะครับผมอัปเกรดจากเลเวล3ไปเลเวล4ใช้เงิน 7,000 นะครับอัปเกรดเป็นเลเวล4แล้วนะครับผมส่วนไหนเป็นแปลงไปเอ่ยตรงหน้าอกหรือเปล่าเมื่อสักครู่ดูไม่ทันน่ะอัปเกรดจากเลเวล4ไปเลเวล5ใช้เงิน 8,000 นะครับผมอัปเกรดเป็นเลเวล5ยังไม่ max นะครับเขาจะ max อยู่ที่เลเวล6นะครับผมอัปเกรดจากเลเวล5ไปเลเวล6ใช้เงิน 15,000 นะครับถ้าใคร lag ทุกคนสามารถกดตั้งค่าตรงนี้ได้จากนั้น Low GFX นะครับเราก็เปิด on เอาไว้นะครับผมนี่ก็จะไม่ lag แล้วนะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นเอฟเฟกต์ของเขานั่นเองนะครับแต่ผมขอปิดเอาไว้ดีกว่านะครับเพื่อนๆไม่ต้องเปิดปิดเอาไว้ off แบบนี้ดีกว่านะครับผมได้อรรถรสการเล่นดีนะครับผมชอบดูเอฟเฟกต์การโจมตีของเขานะครับอัปเกรดเป็นเลเวล6นะครับเพื่อนๆ max แล้วนะครับผมและนี่คือ character ของเขาตอนอัพ max นะครับอย่างเท่ทุกคนดูดิพอเราอัพ max นะครับก็จะมีปืน minigun เพิ่มเข้ามานะครับผมเจ๋งมากอ่ะนี่คือรัศมีการโจมตี65นะครับกว้างมากๆครับผมทุกคนครอบคลุมทุกพื้นที่เลยนะครับเขาก็จะมีเส้นรัศมีทั้งหมด3วงนะครับผมวงในสุดเป็นการยิงปืน toxic ออกไปโจมตีนะครับวงเส้นสีฟ้าเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปที่หน้าอกนะครับผมและเส้นสีขาวก็จะเป็นการยิงปืนปกตินะครับเจ๋งมากนะครับสำหรับ unit ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น damage ความสามารถพิเศษในการ slow และก็การป้องกัน stun ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับทุกคนการ slow 25% ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ศึกนี้ยังไม่จบครับผมเพื่อนๆเราจะต้องเปรียบเทียบกับ Sinister Titan TV Man ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่ามีความสามารถพิเศษในการ slow เหมือนกันนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ดูแบบขำๆเฉยๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าให้พูดกันตามตรงแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ยตามหลักเนี่ยไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่า Sinister Titan TV Man เป็นประเภท AOE และมี splash นะครับแต่ Toxic Upgrade Titan Cameraman ไม่ใช่ AOE แต่มี splash นะครับผมแต่ความสามารถพิเศษของเขาทั้งคู่เป็นการ slow เหมือนกันเลยนะครับหนึ่งอย่างแล้วที่เราเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือ Sinister Titan TV Man ไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun โดนฮิตหนึ่งปุ๊บหลับปั๊บทันทีนะครับแต่ Toxic Upgrade Titan Cameraman มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun ครับผมกับ 2 เงินที่ใช้ในการอัปเกรดของ Sinister Titan TV Man เนี่ยเขาจะใช้เงินมากกว่า Toxic Upgrade Titan Cameraman นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมี 2 ตัวนะครับและไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปดีนะครับอันนี้ก็ต้องไปคำนวณกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าใช้เซต combo กับ unit ตัวไหน หรือถ้าเพื่อนๆมีทั้งคู่อยากเอาไปเล่นทั้งคู่ก็ได้นะครับก็จะ combo แบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่า Toilet เนี่ย slow หนักมากๆนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่า unit 2ตัวนี้จะเข้ากันมากนะครับผมใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับ Sinister Titan TV Man อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของรัศมีการโจมตีนะครับผมรัศมีการโจมตีเขาค่อนข้างแคบไปหน่อยนะครับถ้าเราจะเน้น slow ทำ damage ระยะไกล Toxic Upgrade Titan Cameraman ก็จะดีกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะวางไปแบบรัวๆเลยนะเพื่อนๆผมจะวาง Toxic Upgrade Titan Cameraman ไปจากนั้นอัปเกรดให้ max ไปนะครับเมื่อกี้นี้ Toxic Upgrade Titan Cameraman Level 1เขาสามารถป้องกัน stun ได้1ฮิตใช่ไหมครับทุกคนพอเราอัปเกรด max นะครับเขาก็จะสามารถป้องกัน stun ได้2ฮิตนะครับผมหรือไม่อัปเกรดแค่เลเวล5เนี่ยก็สามารถป้องกัน stun ได้2ฮิตแล้วนะครับแต่ว่าจะหลับในฮิตที่3นะก็จะน้อยกว่าอัปเกรด Titan Cinema Man นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวกันไปนั่นก็คือ Titan Drillman นะครับ Titan Drillman เนี่ยกันได้3ฮิตถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ ต้องพูดแบบนี้เพราะบางทีจำสับสนนะครับมีหลาย unit จัดนะอัปเดตล่าสุด New Titan Update เป็นกำไรสำหรับผู้เล่นนะครับผมเนื่องจากว่าเกมไม่ balance นะตอนเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับมีแต่ unit อัปเดตเข้ามาแต่ฝั่ง Toilet เนี่ยไม่ได้อัปเดตเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมใครอยากจะฟาร์มเงินฟาร์มช่วงนี้ได้เปรียบมากๆก่อนที่ผู้พัฒนาจะอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่า Toilet จะอัปเดตเข้ามาหรือว่า unit พวกนี้จะโดน nerf นะครับ เพราะว่าความสามารถเขาโหดมากอะทุกคนเท่าที่เราดูจากเนี่ยโอ้โหใช้งานได้ดีนะครับผมแล้วก็ฟาร์มได้สบายเลยนะดูดิอันนี้วาง unit ไปแค่ไม่กี่ตัวเองนะเห็นไหมใช้งานได้แบบสบายเลยอะโดยที่ไม่ต้องเอาตัวล้างสถานะมาด้วยนะครับผมไม่ต้องเอาตัวล้าง stun มาเราฟาร์มเล่นได้แบบสบายๆนะครับ wave ที่50ครับผมบอสไมเคิลแจ็คสันออกมาแล้วนะครับโอ้โหหลับนานเหมือนกันนะเนี่ยตื่นเร็วเข้าตื่นเร็วทำไมหลับแล้วไม่ตื่นล่ะ เดี๋ยวนะอ๋อตกใจหมดคิดว่าแต่เกม bug นะครับผมชอบอะไม่ว่าจะเป็น character แอนิเมชันการโจมตีความสามารถพิเศษโดยภาพรวม unit ตัวนี้เต็ม 10 นะครับไม่มีอะไรให้หักเลยเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเขาใช้เยอะก็จริงนะครับผมแต่ความสามารถพิเศษของเขามันก็โหดและสมกับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดแล้วนะครับมี unit ตัวเก่าๆอย่าง Sinister Titan TV Man ใช้เงินเยอะกว่าอีกนะครับรวมไปถึงตัวอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ถูกอัปเดตเข้ามาก็ใช้เงินเยอะกว่า unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามาในรอบนี้อีกนะครับอัปเดตนี้เป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวจริงๆนะครับผมนั่นก็คือจะโดน nerf หรือเปล่าในเรื่องของ unit นะครับผมเพราะว่าทุกตัวเนี่ยโหดหมดเลยนะเท่าที่เราดูตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น damage และมีการโจมตี cooldown หรือ DPS นะครับบวกกับความสามารถพิเศษที่พวกเขามีมันใช้งานได้ดีทุกตัวเลยอ่ะไม่มีตัวไหนให้ผมติเลยนะครับเท่าที่ผมดูอ่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวเติมหรือว่าจะเป็นตัวที่ใช้ gem สุ่มตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น Exclusive หรือเปล่าหรือไม่ผู้พัฒนาก็ใจดีนะครับผมส่งโบนัส Titan มาให้กับเราในอัปเดตนี้นะครับเพราะอัปเดตต่อไป ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกก็ต้องมาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับและอย่างหนึ่งเพื่อนๆอัปเกรด Titan Drillman ผมไปส่อง damage มาแล้วนะครับผม damage โหดมาก damage กับ DPS เนี่ยทะลุหลอดเลยนะครับ OP สุดๆไปเลยนะครับผมแต่เห็นผู้พัฒนาเขาพูดไว้อยู่นะครับว่าจะต้องมีการปรับ buff nerf อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกมมันสมดุลนะครับผมก็หวังว่าถ้า nerf เนี่ยอย่า nerf ไปมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่าการใช้งานตอนนี้มันดีแล้วนะครับไม่ต้อง nerf ก็ได้ไปเพิ่มฝั่ง toilet เอา แบบนั้นนะครับเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับอย่าลืมพูดคุยคอมเมนต์กันได้ไว้ใต้คลิปและก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ